มีอะไรไปดู
รัสเบอร์รี่
ฮะ
รัสเบอร์รี่
ฮะ
รัฐ
เอาไหมเอาไหม
รัฐ รัฐบุรีทุกคน
มีด
ฮะ
มีด
มีรอยแต่งเติ้ลนั่น
มีดไรแตงฟุกไง
เอ
ฟุกพูดมาก
อ
ถ้าฟุกตายไปใครจะดูแลลิลลี่
เดี๋ยวพี่ดูเดเอง
เดี๋ยวพี่ดูแต่เองพี่ดุยร้องเพลงใหม่ของน้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
อุ้ยร้องปืนอะไรนะ
โอ้เพราะมากเลยพี่ระวังระวัง
สวยอ่ะเป็นอะไร
เป็นแฟนกันนะ
ลิลลี่ชวนคุย ดุกดุยชวนกิน มาสิมาชิม ฟินฟินกันไป พาร้อยพาหาละลาใบใจ มากินได้กันไหมอะอิ่มไปด้วยกัน
อยากกินหรือว่าอยากคุยอยากดูดุกดุยหรือดูลิลลี่พวกเราสองคนคู่สีปาไปทุกที่ไปทุกคำเปออยากรู้ทุกความอร่อยหรือเรื่องเมามอยมาดูสิเธอจะพาทุกคนไปเจอลิลลี่ชวนคุยดุกดุยชวนกิน หืออร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการลิลลี่ชวนคุย
ดุกดุยชวนกินค่ะ
ครับผม อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่ค่ะวันนี้นะคะเราพามากินของหวาน
ยี่สิบสี่แล้วนะคะ ค่ะของหวานค่ะ
อ่าเมื่อกี้มีคนอยากกินจนน้ำลายย้อยเลยนะคะแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็คือ
คู่จิ้นไงคะ
ฮะคู่อะไรก็
คู่จิ้นคู่จิ้นน้องลิลลี่ไงคะ
นึกว่าคู่จิ้นคู่จิ้นไหม
คู่จิ้นค่ะเอ้ยคู่จิ้นน้องลิลลี่น้องฟุกนะคะ
เอ้ ย ก็คือพี่ฟุกนะคะได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
สวัสดีครับ
ที่เราพาพี่ฟุกมากินวันนี้เนี่ยเพราะว่าเมื่อเมื่อวันซื้อเมื่อวันซื้อนะคะเราก็ปล่อยเพลงแบบนี้เธอชอบไหม
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอนข้าง จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า
ตอนนี้นะคะก็สองล้านกว่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูเพลงพวกเราด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณครับบอกเลยว่า อี พี นี้
ทำไมอ่ะฟุ
คือแบบเขินมาก
คืนนะ
เขินมากมากเลยเขินพี่โบนั่งแก้พี่โบแล้วเขิน
เอ้
อื
ยพี่ด้วย
ม
ย่อย่อย่อ พูดถึงเรื่อง เอ็ม วี ก่อน
อือ
คือก็รู้สึกเต็มที่กับเพลงนี้มากๆครับเพราะว่า
ไปเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้นอนไม่ได้ นี่เลยนะ
ใช่คืนนั้นก็คือ
คอนเสิร์ตเสร็จไปถ่าย เอ็ม วี ต่อ
เลิกจากคอนเสิร์ตเสร็จคือนั่งรถต่อไปเลยแล้วก็ถ่ายตั้งแต่หก
อืม
ถ่ายเสร็จก็ไปคอนเสิร์ตต่ออีก
โอ้สุดยอดมาก
แล้วก็ในส่วนของหนูนะคะหนูก็กินก่อนดีกว่า งั้นเรากินกันเลยดีกว่า
รสชาติเป็นยังไง
ไม่รู้พี่กินไม่เป็นเหมือนกัน
ลองให้
กินเลยดีว่ากันนั่น กิ้ว
ผู้กินเป็นไหมหรอ
กินไม่เป็นนะต้องให้ใครป้อนดีนะ
ใช่อุ้ยแก้วคู่ก็มาเนาะ
อุตส่าห์ตั้งไว้เพื่อจะให้เล่นนะเนี่ย
อืม
อืม เอฟ ซี ส่งไหม
อร่อยมากเลยที่ว่าอะไรนะเมื่อกี้กินนี้เพราะ
ถ้าน้องฟุกชอบน้องลินจริงอ่ะ
ผมกินแล้ว
เออ
พี่เจนไม่มานะ
เดี๋ยวพี่เจนมานะ
โมเจสวัสดีครับ
นี่เค้กของเราแบบนี้เธอชอบไหมฟุกลิลลี่นะฮะเค้กน่ารักมาก
ชอบไหม
อืม
อร่อยไหม อร่อยสิเนาะกินข้างน้องฟุกอ่ะ
อืม
ไอ้ นี่นะคะ
อืม
พี่โบ พี่โบบอก เอฟ ซี ได้ไหมว่าอย่าลืมไปปั่นวิวอ่ะถ้าได้สามร้อยห้าสิบล้านนะ
ว่า ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
กินดีกว่าพี่
ทำไมอ่ะบุ๊กทำไมต้องให้ได้สามร้อยห้าสิบล้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็รู้
อืม
เขารู้แล้ว
อ๋อที่พี่เจนว่าถ้าได้สามร้อยห้าสิบล้านพี่เจนจะให้น้องลินเป็นแฟนน้องฟุกอ่ะเอ้ย
ทุกคน
ขึ้นบานเลยนี่ก็
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับถ้าพี่โบหายไปนี่ก็คือ
พี่โบตุกไล่ออกนะคะ
พี่โบกลับไปอยู่บ้านนะครับ
แล้วน้องไปที่ไหนคือได้ทิปมาที่สุดอะ
ชลบุรี
ที่น้องไปใต้ปอน้องปอน้องเล็กแค่จากคอนเสิร์ตตึ้งน้องไปใต้เอ็มวีที่นั่นใช่ไหม
บ้านพื้นบ้าน ใช่ใช่
อืมมาแบบโอ้พลังมากอะ
นั่น
หัวแกกล่องเติมเดี๋ยว
มีแบบไอ้นู่นด้วยใช่ไหมเรือสิ้นซอดกับสิ้นซอด
มันสิ
ลิลลี่ค่ะ
ให้เยอะมาก
ค่าสินสอดนะคะได้กี่บาทเลยตอนนี้กับสินสอด
เออตังเดี๋ยวก็มาไอ้มาเดินเอาไปต่อมาเลย
เก็บครับ
เก็บไปไหน
อืม
เก็บเก็บไว้
กับสินสอดไงไว้ข้อน้องลินใช่ไหม
เอาเอาเอาไหม ขาติ๊บได้ขึงขึงเส้นแล้ว
อืม
เสียดาย
ต้องดีใช่ไหม
เก็บไปขอบขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
น้องน้องฟุกรู้สึกยังไงการแต่งตัวแบบเปลี่ยนแนวอะเปลี่ยนลุคไปเลยอะน้องฟุกไม่เคยแต่งตัวแนวนี้นะแบบเกาหลีไม่เคยอะ
นี่โกนนวดนี่
เออรู้สึกมันเบื่อบ้า
เอาตรงๆเลยนะรู้สึกวันที่ไปได้คือคาดความมั่นใจ
อืม
เพราะว่าตัวเองไม่เคยแต่งตัว แต่นั้นไงซึ่งเอาดูกดนวดซึ่งปกติผมเป็นคนที่ชอบไปนวดด้วยบางๆซึ่งก็กดนวดก็คือคาดความมั่นใจไปเยอะมาก
แต่ไม่ยังมีออกมาน่ารักมากนะโทษน้องลินอะ
น้องก็ <coughs> น้องรู้สึกว่า <coughs> มันไม่ใช่แนวพวกเราวันแล้วก็มัน
น้องไม่เคยแต่งตัวแบบนี้
ใช่แล้วก็มันเป็นแนวไหมคือน้องก็รู้แล้วว่ามันมันไม่ค่อยเข้ากับน้องแต่ว่ามันก็เป็นลุคไม่ที่ว่าเออเราเปลี่ยนเพื่อให้คนมองว่า เอ็ม วี น้องของแต่ละอันมันก็มีความแตกต่างเราเราไม่ได้คิดว่าเออแต่งวันนี้แล้วเราจะไปในแนวน่ารักเราไม่ได้คิดว่าเราน่ารักแต่ว่าเราก็แบบคือเราเปลี่ยนแนว
Okay.
ใช
อะเพราะว่าเหมือนเลิกคุยกับน้าไม่โหดมันก็จะคล้ายๆกันตรงที่ว่าแบบเราแต่งแบบสไตล์ตัวเองอะแต่ว่าพอเป็น
่
<coughs> เอ็ม วี เนี่ยเราเปลี่ยนมากมากเลยแต่ว่า เอ็ม วี หน้าเราเราก็ไม่รู้ที่ว่าเราเป็นแนวไหนแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือพวกเราอันตั้งใจมันทำมันออกมาทำออก
ให้เต็มที่
Okay.
มาให้เต็มที่ได้ดีเรายอมแบบไม่นอนเราก็แบบเต็มที่กับ
ใช่ ใช่
เอ็ม วี นี่มากๆเราก็อยากให้ทุกคนมองพวกเราที่ผลงานมากกว่า
ซึ่งเพลงต่อไปคิดไม่ไหวเอาเพลงรองเดียวหรือว่าเพลงกูล่ะ
มันก็ต้องดูความต้องการของ
ดูวิวยอดวิวอะไรขนาดนั้นเนาะ
ความต้องการของ เอฟ ซี ด้วยแต่ถ้าจะให้น้องทำเพลงคู่กับพี่ฟุกแต่รอบมันก็อยากเพราะว่าพี่ฟุกมันมาคู่กับพี่ปามเราก็เป็นดูพี่ปามอยู่แล้ว
Okay.
ใช่
ต้องต้องไม่ถึงผิด
ฟุกดีใจมากได้ลองเพลงน้องลิน
ดีใจครับตอนแรกไปไปข้อบีเกตไม่คิดว่าจะได้แลกด้วยการลด
ว้า ว ไปโคตรพี่เลยเนาะ
แลกด้วยการลดน้ำหนัก
กิโลอ่ะ
ห้าสิบแปดกิโล
อันนี้เหลือ
เหลือห้าสิบสี่
โอ้ ลดไปสี่กิโลค่ะ แล้วรู้ไหมน้องลินชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร
ดูครับ
น้องลินชอบกินอะไร
น้องลินชอบกิน
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษ
พิเศษเลยเหรอ
และมากที่สุด
โรตี
อืมแล้วก็
น้ำชาเย็น
แล้วข้อว่ะ
แล้วก็ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพี่น้องเออ
แล้วก็อะไร
โรตีแล้วก็น้ำชาเย็น
จริงเหรอ
แล้วก็
อีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยนมเค้ก
ไม่ใช่
ฮะ
ปิดแล้ว
มีเลย
อะไรอ่ะ
สองอย่าง
ได้คือต้องอย่าง
อ๋อนี่ทำไมก่อนฟุกฟุกฟุกไม่รู้จักน้องลินจริงอ่ะ
แล้วก็ชาบู
อ๋อจริงเหรอ
ในในหมูทา
อ๋อ ใช่
แล้วกับข้าวอ่ะ
ฮะกับข้าวเหรอก็แกงส้ม
จริงเหรอ
หมูทอด
จริงเหรอ
หมูสับไข่เค็ม
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เติ้น เติ้นยังไม่ตอบมาดิหรือว่าเติ้นไม่รู้ก็ไม่รู้
อะไร
น้องจอบกินกับข้าวได้อีกอย่างหนึ่ง
อุ้ยมีมีแบบวินด้วยนะมีแบบอ่า
จะกินกับข้าวเหรอ
เร็ว
อย่าอย่ากูนะกูนะ
ก็แกงส้มหมูทอด
เออเติ้นลืมนะดูดินึกออกมาอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่น้องชอบกับข้าวไม่ใช่
ปัน อะไรวะ
ไม่มีใครจำได้เลยเหรอ
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
เออ
อ๋อ
แกงจืดเต้าหู้หมูสับ
มันยากตรงไหนวะ คาดหวังกับเพลงนี้ไหม
คาดหวังครับ
ว่า
ก็คาดหวังไว้น้อยก่อนคือยังไม่เคยมีเพลงทะลุร้อยล้านครับก็แค่สิบล้านก็ดีใจแล้วครับผม
แต่ว่าตอนนี้ก็สองล้านกว่าแล้วเนาะ
อืม
ก็น่าน่าน่าจะถึงสิบล้านอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
ได้ ใครเชียร์น้องลินกับน้องฟุกก็ปั่นยอดวิวให้ด้วยนะ
ได้ละ
เกี่ยวมา
มีอะไรไปดู
รัสเบอรี่
ฮะ
รัสเบอรี่
ฮะ
รัฐ
เอาไหมเอาไหม
รัฐ รัฐบุรีทุกคน
เกาหลี
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ฮะ ฮะ
สะโทสะโท
มีด
ฮะ
มีด
มีรอยแต่งเติ้ลนั่น
มีดไรแตงฟุกไงฟุกพูดมาก
เออ
ถ้าฟุกตายไปใครจะดูแลลิลลี่
เดี๋ยวพี่ดูเดเอง
เดี๋ยวพี่ดูแลเองพี่ดูแดพี่ดูเด
พี่ดูแลเอง
ดูเดอะไรเดียว
เลยดูเด
โอ้ย
สวยอ่ะเป็นอะไร
เป็นแฟนกันนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นไร
เป็นได้แค่พี่น้อง เร็วๆ
ฟุก
อุ้ยปากกว้างนะคะเนี่ย
อืม
กินไป
อายา
เก่งมาก
กินได้ไหม
<laughs> พี่ดุยร้องเพลงใหม่ของน้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
อุ้ยร้องปืนอะไรนะ
โอ้เพราะมากเลยพี่ไปยังยัง
ร้องปืนนะ
จะคอยเป็นนา
จะคอยเป็นนะ
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวันเป็นนี่ก่อน
จะคอยเป็นนาฬิกา เธอทุกวัน
จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด
จะคอยเป็นแปรงสีฟันอะไรวะ
ที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด
ทำให้ฟันของเธอสะอาด
เอ๊ะ
จะคอยเป็นผ้าห่ม
จะคอยเป็นป้าอม
อืมบะเอิม
ผ้าอะไรนะ
ป้าอม
บะเอิม
ผ้าอมผ้าอม ไม่ใช่ผ้าอม
ป้าอมป้าอม
บะเอิม
จะคอยเป็นหมอนข้าง
จะคอยเป็นมอนค่ะ
อาทีนี้ลองรวมตั้งแต่แรกเลย
ลืมเลย <laughs> ลืมนี้เดี๋ยวปีอันไปปีจะไปฟังเป็นวันสิบรอบเลย
ครับเดี๋ยวเราก็จะฝากคำคมกันนะครับเพราะว่าเราจะไปแล้ว
จะตาแล้วนะคะทุกคน
ให้ใครก่อนครับ
ไอพี่ก่อนเหรอพี่ไม่มีคู่ไง
อ่ะ
ตาเลมันคว้างเลยอยากได้คนนั่งข้างๆมาเป็นคู่ค่ะ
ทะเลมันอะไรนะ
ทะเลมันคว้าง
ฮะ
กว้าง เลยอยากได้คนนั่งข้างๆมาเป็นคู่
เป็นอะไรนะ
คู่ค่ะค่ะ
ฮะ เอาน้องนะ
เอาน้องก่อนก็ได้
น่ารักไม่เท่าไหร่แต่เรื่องเอาใจใส่ไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวทำไมพวกเราเกินนะ
ใจ
ไม่เอาเลยเดี๋ยวเอา
เอาของพี่ปุ๊ก
อนาคตของชาติไม่รู้เป็นของใครแต่อนาคตของใจเป็นของ
ของใครก็ลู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 ไหน ลูลู แม่เกด
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตี
เอาละค่ะแล้วพวกเราฝากรายการลิลลี่ชวนคุย
ดุกดุยชวนกินอี
ดุยชวนกินด้วยนะคะ
พีที่ ยี่สิบสี่
ค่ะ
ครับผม อี พี หน้านะคะเราน่าจะพาคนแซ่บๆมา
แซ่บๆค่ะ
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะคะอยากให้พวกเรากินอะไร อี พี ไหน
คอมเมนต์ใช่แขกรับเชิญค่ะ
อยากให้พาใครมา เราคอมอะไรก็
คอมเมนต์
อ่ะคอมเมนต์กันได้นะคะ
อยากให้กินทุเรียน
โอ้โห
ไปลบบานไป โอ้ย
อ่ะ
สำหรับวันนี้รายการลิลลี่ชวนคุย
ดุกดุยชวนกินนะคะ
ก็ลากันไปก่อนฝากติดตามได้นะคะทุกวันอาทิตย์
ฝาก ห้าโมงเย็นค่ะ
ทางช่อง YouTube
ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
และเพจ Facebook
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
Okay.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ